ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของช่างแต่งศพกันนะจ๊ะ Oh my god คือ skin นี้คือหล่อมากนะคะ อันนี้ก็คือเอาอีกแหละนะคะทุกคน น้องกิมอัง เปิดได้นะคะ อันนี้คือเป็น ID กิมอังนะคะ ทุกคนก็คือแบบ Oh my god คือช่วงนี้คือเพื่อนๆฉันดวงดีเหลือเกิน ซึ่งตัดมาที่ฉันแกน1ถึงแกน3ยังไม่ออก skin สัก skin เลยจ้าทุกคน กับบุญบารมีเพื่อนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว skin นี้กันนะจ๊ะทุกคนเนาะเดี๋ยวก่อนไปดูเดี๋ยวเราไปแนะนำร้านเติมเกมกันดีกว่าไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 11 11 Clever Coin คูณ 2 oh my god สำหรับเกมมากมายบน website และยัง add LINE เพื่อไปดู Code ส่วนลด 100 บาท ด่วนนะจ๊ะ มีจำนวนจำกัด และ flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด 30% oh my god และยังมีโค้ด CONYZ ใช้ได้ตลอด ลดเพิ่มลดอีกนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้โค้ด CONYZ ด้วยนะจ๊ะ เขาจะได้สปอนกันต่ออีก
มาค่ะมาแล้วแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ oh my god ก็ skin นี้คือแบบดูแล้วคือเอฟเฟกต์อลังการนะคะ ทุกคนดูแบบนู่นนี่นั่นละเอฟเฟกต์อลังการดาวล้านดวงนะคะ oh my god เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเจออะไร มาแล้วนะคะ oh my god ทุกคนดูเอฟเฟกต์ skin สิอลังการมากแล้วออร่าทุกคนเห็นปะออร่าหัวตรงหัวมันจะม่วงๆแล้วก็ตรงข้างล่างมันจะเขียวๆมันแบ่งออร่ากันชัดเจนมากโอ้เดี๋ยวนะ มันไม่เห็นนี่นะคะ oh my god โลงก็จะประมาณนี้เลยนะคะอันอีดอกไม้ทองๆนี้น่าจะเป็นประดับนะคะทุกคน oh my god สวยมากแล้วกระเป๋าคือสวยอ่ะก็คือ skin กระเทยมากอ่ะคือแบบ oh my god สวยอ่ะชอบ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  ก็คือแบบ เราอยู่ดวงดีมากอ่ะเปิดได้กันฉันไม่เคยได้อะไรจากเกมเลยค่ะ ก็คือ <laughs> เสียตรังอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีไรอีไรอีไรลูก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  โอ้ my god อีไลจ๋าฉันขอมองหน้าเธอหน่อย เดี๋ยวนะมันจะไล่ใครวะน่ะมันคงไม่ไล่เราหรอกเนาะอี ว้าวมันคงไม่ไล่เราหรอกเนาะ มันคงไม่ไล่เราหรอกเนาะ มันคงไม่ไล่เราหรอกเนาะ อีพีบ้า โอ้โห ว้ายแล้วตีแบบนี้โดนนะคะคุณน้า นี่ไม่ปลื้มเลยนะจ๊ะ นี่ไม่ปลื้มนะคะ เดี๋ยวนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god วู้ฮู้เอาไปกินเลยค่ะจะ กดสี่กดสี่อุ้ยแล้วมันบิงเลยอ่ะทุกคนตกใจหมดอีบ้า โอ้ยคุณหนา เดี๋ยวเรา อุ้ยห้องวี เดี๋ยวเราเกิดเลยดีกว่าทุกคน รีบไปซะ เราไปเกิดเลยดีกว่า วาย เขาไปเกิดเขาลูกหนูจะตามทันไหมน่าอิบปั่นเลยลูกไม่ต้องมาช่วยฉันกลับลงค่ะตะแดง ตึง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  เฮ้ยกลับมาที่เดิมเพิ่มเติมคือ สวัสดีค่ะอีไล Help me please ดูเราปั่นเดี๋ยวกัน แล้วผีไปไล่ใครไม่รู้ว้าย หิวฉันหน่อย ว้ายมันเป็นไล่ทุบหม้อแล้วทุกคนโอ้ my gosh ดีนะที่ฉันเลือกเกิดมาไม่งั้นทีมน่าจะแย่ขึ้นแบบ 800% มันก็หมอก็ล้มเดี๋ยวให้นายอิบไปช่วยเดี๋ยวฉันไปซ้ำเครื่องนายอิบดีกว่า เหมือนนายอิบจะส่งเครื่องอยู่ไหนวะ เครื่องกลางแมปไหม เมื่อกี้บอกได้70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าใช่เครื่องไหนไม่รู้ น่าจะเครื่องหมอนะ เครื่องในบ้านเหรอ ฉันจะมาปั่นเครื่องหมอค่ะฉันไม่ได้มาช่วย เพื่อนอย่าได้รีกดเราเลยนะ เครื่องนี้72ฉันปั่นอยู่ น่าจะขาดเครื่องร้อยนะคะทุกคน Oh my god ตูมโดนตีไปหนึ่งแผลช่วยปุ๊บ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 เลิศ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  แล้วมีไทยด้วยหมอคือกรีดค่ะกรีดออกมาลูกหมอ ไปหาเครื่องปั่นด้วยสู้ๆอีกนิดเดียว นี่ทุกคนออร่า skin สวยมากชอบเวอร์ ชอบเวอร์แล้วเขาไล่กันอยู่ตรงนี้ เครื่องตรงนี้ได้เยอะละ ลงไหมจุด เอ็นโอ้ย perfect มากตาดีคือสุดๆค่ะทุกคน เอฟเฟกต์ skin เอฟเฟกต์นู่นเอฟเฟกต์นี้อ๋อหมอตาย โอเคเราจะสั่งเวยหมอแล้วเราออกกันดีกว่า ว้ายเคาะกำซ้ำสองเขาพูดว่าอะไรนะเคาะกำเคาะซ้ำกำซ้อน ดูนะคะเอฟเฟกต์มันแบ่งแยกนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวเนาะเอฟเฟกต์ฝั่งนี้ก็จะเป็นออร่าสีม่วงสวยเลยกระเป๋าก็เรืองแสงชุดก็เรืองแสงเนาะอุ้ยสวยอะดูเอฟเฟกต์เดินก็มีนะคะ อย่าช่วยฉันเอาให้เสมอพอเขาไม่เอาเสมอแล้วค่ะเขาจะเอาชนะ นี่ชนะเลยฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ก็คือแบบจุกพอหอมปากหอมคอแบบรีวิวเอฟเฟกต์เกิดลงรีวิวแบบกลับลงแบบนางเอกหมอรำนะคะทุกคนแล้วก็ปั่นเล็กน้อย <laughs> ก็ skin นี้ก็สวยมากเลยนะคะทุกคนฉันคิดว่าออร่าเอฟเฟกต์มันคือสมกับเป็น skin ทองของแบบยุคนี้เลยเนาะคือแบบเอฟเฟกต์คือเลิศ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 ก็เอฟเฟกต์นางนะคะก็จะมีแบบผีเสื้อบินรอบๆตัวนะคะแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบเหมือนกระจกอะลอยๆออกแบบตามชุดเนาะทุกคนแล้วก็แบบสวยมากฉันชอบตรงที่มันมีออร่าแบบออร่าแบบออร่าแบบกับ skin นะทุกคนเห็นปะแบบเนี้ยแล้วคือสวยมากแล้วคือ skin ไม่ drop เลยค่ะอยู่ใน map คือเด่นมากไม่เด่น18ตัวเรืองแสงขนาดนี้ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปหน้าจะเป็นรีวิว skin อะไรเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะไปแล้วบ๊ายบาย